ขนมจีนเส้นดี ดนตรีอีสาน ภาพผนังโบราณ งานบุญบั้งไฟ เสียงใสสรพันธ์แผนโบราณนวดไทย สวัสดีครับ ผมนายอรุณศรีเดช ผู้ใหญ่บ้านบ้านวังคูนหมู่สี่ตำบลหนองเม็กอำเภอหนองสองห้อง จังหวัดขอนแก่น บ้านวังคูนได้รับ คัดเลือกได้รับรางวัล ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เกี่ยวกับโครงการหมู่บ้านโอท็อปนวัตวิถี ได้รางวัลหนึ่งในห้า ของจังหวัดขอนแก่น บ้านวังคูนนี่เดี๋ยวนี้เป็นหมู่บ้านขนาดใหญ่ มีหลากหลายกลุ่มอาชีพเช่นกลุ่มจักสาน กลุ่มทอผ้าไหม กลุ่มทอเสื่อกก แล้วก็มี กองทุนถ้าด้านเกี่ยวกับกองทุนภายในหมู่บ้านนะครับหลักๆเขาก็มีกองทุนหมู่บ้าน แล้วก็มีกลุ่มออมทรัพย์เงินล้านต่อจากนั้นก็มีกลุ่มผู้สูงอายุการจัดตั้งกองทุนนี่ถือว่าเป็นการ สร้างภูมิคุ้มกันให้กับ พี่น้องหมู่บ้านหรือว่าสมาชิก ภายในหมู่บ้านนอกจากเขาจะมีภูมิคุ้มกันแล้วเขาก็ยังมีสวัสดิการมีทุนสวัสดิการต่างๆไว้ซอยเหลือ นะครับปล่อยให้กู้ยืมในเวลาจำเป็น และคับขันกลุ่มทุนต่างๆนี่ก็สามารถที่จะซอยเหลือแก้ไขให้กับ สมาชิกได้ ตลอดมาในด้านเศรษฐกิจพอเพียงนะครับซึ่งหมู่บ้านของเฮานี่มีความรู้ความเข้าใจในด้านหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงพี่น้องภายในหมู่บ้านนี่ก็เลย ปลูกผักกินเองนะครับ ถ้าเป็นภายในหมู่บ้านก็จะเป็นจะมีกระถางผักนะครับมีกระถางผักแล้วก็พี่น้องที่มีพื้นที่หลังบ้านก็จะมีสวนผักครับบ้านวังคูนของเฮานี่มีแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมนะครับก็คืออ่ามีสิมวัดสระบัวแก้วนะครับเป็นสิมเก่าแก่นะครับอายุประมาณร้อยกว่าปีนะครับเป็นสิมที่ อ่ามีภาพจิตรกรรมฝาผนังลงภาพวาดนะครับเป็นรูปแต้มเป็นเรื่องเป็นเล่าเรื่องรามเกียรติ์เรื่องวิถีชีวิตของคนในชนบทตั้งแต่สมัยก่อน ถ้าหากว่าเขามาเยี่ยมชมนี่นะครับทางบ้านของคุณของเขาก็มีมัคคุเทศก์น้อยนะครับมีมัคคุเทศก์น้อยจากโรงเรียนบ้านของคุณซึ่งได้สืบทอดกันมาเรื่อยๆนะครับสืบทอดการเล่าเรื่องการแนะนำ เวลามาเยี่ยมชมนะครับ
สวัสดีครับกับผมนายเทวกร คมสวัสดิ์ตำแหน่งผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่ตำบลหนองเม็กอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่น และเป็นเจ้าของสวน โคกหนองนา ของอำเภอหนองสองห้อง ได้รับงบประมาณกับตอนขุดครั้งแรกกับปีหกสี่ วันที่ยี่สิบสองเมษายนปีหกสี่นะครับ แล้วก็ได้รับรางวัล ประกวดโคกหนองนาระดับจังหวัดรองชนะเลิศอันดับสองปีหกห้า ตอนนี้ก็มีอยู่มีกินทุกอย่างครับ มีการเลี้ยงปูเลี้ยงปลา ได้อยู่ได้กินบ่เดือดร้อนแล้วก็เป็นคลังอาหาร สำหรับตอนนี้ก็มีการปลูกฝรั่งนะครับพวกไม้กินผลก็เป็นพวกฝรั่ง ประมาณร้อยยี่สิบต้นบักม่วงสามสิบกล้วยนี่ก็ประมาณ ร้อยต้นนะครับ และล่าสุดนี่ก็ได้ได้ไปขอ จี เอ พี คือมาตรฐานแก๊ปนะครับสามารถเอาไปขายในห้าง ซึ่งวันที่สิบสามที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็ได้จัดตั้งศูนย์แบ่งปันเมล็ดพันธุ์พืชต้นกล้า ของอำเภอหนองสองห้องซึ่งท่านนายอำเภอและหน่วยงานราชการได้มา kick off อันนี้ก็เป็นหม่องแบ่งปันต้นศูนย์ สำหรับน้ำอยู่นี่ก็เป็นน้ำบาดาลนะครับซึ่งว่ามีค่า พี เอช เจ็ดน้ำเป็นกลางนะครับ อันนี้ก็เวลาหดก็ ใส่ระบบน้ำหยดเบิด แล้วก็มีคลองใส่ไก่อยู่ในคลองใส่ไก่ก็จะมีปูอยู่ทางล่างนี่ก็จะเป็นเลี้ยงหอยนะครับ มีการเลี้ยงหอยอยากกินหยังก็ได้กินเบิดอันนี้ก็มีความสุขหลาย ที่ได้เฮ็ดโคกหนองนาแล้วก็มีการแบ่งปันให้พี่น้อง อ่าที่มาเยี่ยมมาเยือนเพิ่นเพิ่นอยากได้หยังก็ให้ ต่างคนก็ต่างให้กันเพิ่นก็ซอยดูแลเรา เหลือกินก็จังปลูกอยู่ปลูกกินก็เหลือกินผมก็แจกเหลือแจกผมก็เอาไปขายแล้วก็เฮ็ดบุญเฮ็ดทานแล้วก็ ตอนนี้กำลังขยายเครือข่ายเพื่อขยายผลครับขอบคุณครับ